เอาละครับผมก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันมาถึง อี พี สี่ แล้วนะสำหรับเกม Bad North เกมนี้ อยู่กับผม Monosix นะครับ ตอนนี้กองทหารของเราอ่ะเหลืออยู่แค่สามกองนะเพื่อนๆ เพราะว่ากองที่สี่ฮานิกของเราเนี่ยได้เดทไปเรียบร้อยแล้ว กับเกาะที่ผ่านๆมานะ ตอนนี้กองทหารที่เราเหลืออยู่ก็คือดาบโล่ขั้นสองแล้วก็มีไอเทมใส่ด้วยนะ ไอเทมที่ใส่เนี่ยช่วยให้กองทหารของเขาอ่ะเพิ่มขึ้นเป็น อ่าเท่าไหร่นะ เอ่อเพิ่มขึ้นเป็นสิบสองจากเก้าโอเค ถ้าเราอัพอีกขั้นหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นสิบหก น่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าใช่จริงๆด้วย แล้วก็มีนักธนูขั้นสองแล้วก็พลหอกขั้นสองนะ โอเคเราจะไปลุยเกาะนี้กัน เพื่อที่ว่าเราจะเอากองทหารประจำเกาะเขามาใช้นะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเกาะนี้ ถ้าเป็นถ้าถ้ามันยากเกินไปจริงๆผมจะทิ้ง ผมจะทิ้งบ้านหลังข้างล่างเลยนะเพราะว่า บางทีการที่เราแบบมาด่านหลังๆอย่างเงี้ยแล้วเราคิดจะยื้อทุกทางเอาไว้มันไม่ได้ไงใครมาเอ่ยนักธนูเพราะฉะนั้น ดาบโล่ลงไปก่อน ทางแคบอ่ะ พลหอกยืนกันตรงนี้ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยนี่ไม่ใช่ดาบโล่ดาบโล่อยู่นี่ ดาบโล่ลงมา ดาบโล่ เข้าไปเคลียร์นักธนูของเขา เรียบร้อยจ้วง ต่อไปใครมาเอ่ย ดาบโล่ฝ่ายศัตรู กับนักดาบธรรมดา โอเค น่าจะไหวน่าจะไหว เราจะใช้สองหน่วยนี้เข้าประจันบานนะ เคลียร์เลย เคลียร์ เคลียร์ให้หมด ปิดล้อมศัตรูจัดการจัดการ อ่าพวกนั้นขึ้นไปเจอพลหอกของเราเรียบร้อยพลหอกของเราจ้วงหมด อุ๊ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ดาบโล่นั่นน่าจะขั้นสูงอยู่ ไหวไหมเนี่ย ดูขึ้นฝั่งแล้ว ลุย ตีกันนับ ศัตรูจะเผาบ้านเราแล้ว ปิดล้อมไว้ สังหารศัตรูให้หมด โอเคยังไหวอยู่บ้านหลังนี้เรา น่าจะโดนไปเยอะแล้วนะ แต่ถือว่ายังไหวโอ้ยกองนี้กองนี้ เหลือน้อยละ ผมจะละทิ้งบ้านหลังข้างล่างแล้วนะเพื่อที่รักษา พลทหารเอาไว้ต่อสู้กับพวกทหารข้างบนนะเพื่อนๆ โอเคตอนนี้พลหอกของเราเนี่ยสามารถยันศัตรูไว้ได้อยู่แน่นอน แน่นอนหรือเปล่า ไม่แน่นอนแล้วแหละเพราะว่า นักธนูเขา ธนูเขาเล่นพลหอกผมสักเกือบเกลี้ยง ถอยถอยถอยคนนี้ ต่อไปรีเปล เฮ้ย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 อย่า อย่าอย่าอย่า เฮ้ย หนีทันไหมเนี่ยหนีทันไหมเนี่ย กองนี้ลงไปช่วย เอ้ยนายพลเราจะตายนายพลเราจะตาย เอ้ยนายพลเราจะตายนายพลเรากลับก่อน นักธนูสาดธนูลงมา แย่แล้วแย่แล้วแย่ของจริง โอ้ยกลับขึ้นไปสิเพื่อน เพื่อนก็ถอยขึ้นไปสิผลออกมาตั้งรับ ถอยไป รีเปลเร็ว เดี๋ยวนะ ธงฟ้าเราหายไปไหน อย่าบอกว่าล่วงไปแล้ว โอ้ยนักธนูไอ้ นักธนูศัตรูนี่มันก็เกินไปนะบางที ผมเพิ่งรีเปลกลับมาเนี่ย กำลังจะแย่แล้วเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว เราจะโดนศัตรูเก็บหมดปะเนี่ย ยิงเขาสิเพื่อน อืมก่อนจะจบด่านกองทหารประจำเกาะก็เสีย โอ้มาทำไมวะเนี่ย บ้านก็ไม่ได้ อ้าว หน่วยนี้ตายอ่ะ เศร้าอ่ะ เศร้าเลยเศร้าเลย แล้วเราจะ ไปเอากองทหารจากไหน เอออันนี้มีไอเทมเหรอ เราสามารถอัพอะไรได้เอ่ย เราเลื่อนขั้นทหารยังไม่ได้แต่เราสามารถเพิ่มจำนวนทหารได้ด้วย ด้วยอันนี้ เราจะเพิ่มจำนวนทหารดีไหม เพื่อนเพื่อนว่าดีไหม คุยกับใครเนี่ย อ่าถ้ากดอัพสิบหกเนี่ยจะเพิ่มอีกสี่คนเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมขอลุยเกาะนี้ก่อนได้ไหมเกาะล่างเนี่ยเพราะว่าผมจะไปเอา อ่า ผมจะไปเอาไอเทมเออไปเผื่อจะได้ไอเทมชุบชีวิตนะอ่ะ จบแล้วลุยไม่ได้โอเคไปเกาะบนก็ได้ ช่างมันช่างมัน ลงมา โอเค สามกอง นักธนูมาจากฝั่งนู้น คนโล่ตั้งรับอยู่ตรงนี้ นักธนูเรายิงไม่ถึงเหรอ คนหอกตั้งรับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคถึงจุดแล้ว ยิงให้มันแม่นๆหน่อยวดเพื่อน เคลียร์ศัตรูให้หมด กลับประจำตำแหน่ง นักธนูสองกอง ธนูเราว่าไง ยังไม่ต้องสาด สาดยิงธนูลงไป กำจัดศัตรู โอเค ฝั่งนู้นก็มีมาเหมือนกัน เคลียร์ศัตรูให้หมด กองหอกถอย ดาบโล่เข้าเคลียร์ ดาบโล่เข้าเคลียร์ โอเคเคลียร์นู้นด้วย ดาบโล่เคลียร์ เคลียร์ศัตรูให้หมดศัตรูปาไฟอีกแล้วอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกองนี้เข้ารักษาตัว กองนี้ยืนตรงนี้ นักธนูเดี๋ยวเตรียมสาดกระสุน สาดไม่ได้อะ กองโล่ลงมานี่ สาดไปได้ไหมสาดไปได้ไหมสาดมาฝั่งนี้ได้สาดเลย ป๊บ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 โอเค ได้อยู่ระหว่างรอกองโล่เรารี ให้นักธนูเรายิงสู้กันไปก่อน คนหอกเขาจะมาแล้วคนหอกเขาจะมาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดาบโล่ ดาบโล่ของเขาจะมาแล้วดาบโล่ขั้นสูง โอเค ลงมานี่ลงมานี่ คนหอกลงมา คนหอกเราปักหลักรูนี้ ดาบโล่ออกมานี่ ดาบโล่อ้อมไปตีข้างหลัง เขียนนักธนูให้หมด คนหอกเข้าไปยัน เก็บนักธนูให้หมดอย่าปล่อยให้หนีไปได้ ไล่ไล่ตามไป ไล่ตามไป โอเค นับว่าผ่านไปได้ด้วยดี ได้ item ไหม ขอ item หน่อย อ้าวไม่ได้จบเลย อืมกองทหารอยู่นู่นเลยเหรอ อย่างไกล อืมผมจะอัพอะไรดีอะ อัพดาบโล่ให้แกร่งขึ้นเหรอ ก็น่าจะดีนะเพราะดาบโล่เราต้องเข้าปะทะแบบ รุนแรงตลอดเวลา เราอัพให้เก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วกันโอเค ดาบโล่เราขั้นสูงสุดแล้วนะ ไปเราไปลุยกันต่อ เกาะนี้ไม่น่าจะกันยาก หรือเปล่า อือหือ ดูดาบโล่ของเราเพื่อนๆ ดูดูแข็งขึ้นไหม ดูหน้าเกรงขามขึ้นนะ สูงออกมาสู้มา ดาบโล่เข้ามาแล้ว เฮ้ย อย่างนี้เราก็ยืนอย่างนี้ได้ดิ นี่เลย บีบศัตรูไว้ ธนูยิงไป ยิงไป เฮ้ยโอ้ เขาพาออกใส่พวกใส่ผมเฉยเลย โอเค โดนปลาหอกใส่ที ถึงกับจุกรีแพร์ก่อนเลย กองนี้เตรียมเคลียร์ ธนูมายืนตรงนี้จะได้ส่องถึง เคลียร์เข้าไปเคลียร์ศัตรู เก็บศัตรูให้หมด เก็บศัตรูให้หมดเก็บให้หมดเยี่ยม เราเสียไปหนึ่งเหรอ โอเคดาบโล่มาอีกแล้ว ยืนปักหลักไว้ คนหอกมา เดี๋ยวเขาต้องปาหอกมาอีกแน่ นั่นไงว่าแล้วเชียว ไม่คุ้มเลยอ่ะเอาดาบโล่ไปแลกอ่ะ เอาดาบโล่ไปแลกกับดาบโล่ศัตรูอ่ะ เสียหายเยอะมาก แต่พลหอกยังถือว่ายังเอาอยู่นะ กองนี้มานี่ Final wave แล้ว ทิมไว้ทิมไว้ยันไว้ยันไว้ยันไว้ฝั่งนี้เคลียร์ให้หมด ฝั่งนี้ ซ่อมตัวเองก่อนรีเว repair ก่อน โอเค ศัตรูมาจากทางไหนเราจะใช้ skill เข้าไปเคลียร์ โอ้เยอะอะ เดี๋ยวจังหวะศัตรูขึ้นเรือมาเนี่ยผมจะ สาดกระสุนลงไปเอ้ยกดผิดชิบหายแล้ว ศัตรูจะขึ้นแล้วศัตรูจะขึ้นแล้ว ศัตรูขึ้นมาแล้ว อืมดัน ดันตกน้ำไปหมดเลย โอเค perfect เรียบร้อย ผ่านไปแบบงงๆ โอ้โห เกาะนี้น่าจะยากเกาะต่อไปด้วย แต่เราต้องไปเกาะต่อไปแล้วเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้น กองทหารเราจะไหวหรือเปล่านี่ดิ มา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  ลุยกันเลยลุยกันเลย อืมสงสัยผมว่าผมต้องทิ้งบ้านมั่งแล้วอะ ถ้าจะ ป้องกันทุกอันคงจะไม่ไหวอะ นักธนูอยู่ข้างบนสุด เพื่อที่จะผ่านเกาะนี้นะ ผมว่าเราคงต้องทิ้งบ้านบ้างแล้วแหละ ศัตรูอยู่ไหน ชุดแรกที่มาคือใคร โอ้ยตัวใหญ่มาแต่แรกเลยเหรอ ตัวใหญ่ขึ้นทางไหนเนี่ย เคลียร์ศัตรูเคลียร์ศัตรู ผมจะสาดฝนลงไปเลยนะพอเขาขึ้น เขาจะขึ้นมาแล้ว สาด เพราะว่าพวกเนี้ยมันเก่งมาก ผมเลยอยากจะเคลียร์ศัตรูให้เคลียร์ให้เร็วที่สุด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาฟันผมกระเด็นกระเด็นแบบยับยับเลย โอเค ตัวใหญ่มาอีกแล้วเหรอ ตรงนี้ไปยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ป้องกันไว้ป้องกันไว้ หน่วยนู้นช่วยยิงทางนู้น เคลียร์ ไปตามไหม โอเคเฮ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้ว ขึ้นไปรีเพลข้างบน ไม่มีตัวปลาหอกเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเราจะสละบ้านสองหลังนี้ไปเลยนะ ให้เขาโจมตีไป ผมสามารถ เฮ้ยผมว่าเราต้องสละ สี่หลังข้างล่างแล้วอะ โอเคเราจะสละข้างล่างทั้งหมดเลยเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ว่าเราจะผ่านแน่นอนนะ โอเคตอนนี้เราสาด เราสาดธนูลงมาได้แล้ว ยิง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  ของโล่แล้วแทง โอเคดันศัตรูลงไปกลับเข้ามาประจำละ เดี๋ยวหน่วยดาบโล่ของเราจะต้องโดด โดดลงไปกระแทกศัตรูเดี๋ยวจะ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 วด โอเค ลงไปเคลียร์นักธนูข้างล่างให้หมด เคลียร์ให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค ถอยกลับขึ้นมาตั้งหลักเพื่อน เหลืออีกกองหนึ่งใช่ไหม ถอยก่อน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  โอเค ตรงนี้ลงไปเคลียร์ข้างล่าง ดาบโล่ต้องลงไปไล่นักธนูนะเพราะว่าเดี๋ยวคนหอกเราจะโดนเก็บซะหมด โอเคเก็บเขาให้หมด เคลียร์ศัตรูให้หมด เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดแล้วถอย โอ้ศัตรูวิ่งมาอย่างเร็ว ป้องกันเอาไว้คนหอกป้องกันเอาไว้ ดูปลาขวานเหรอ ป้องกันเอาไว้เพื่อน หน่วยนี้เตรียมโดด หน่วยนี้สับมาตรงนี้ หน่วยนี้ไม่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย อึ้งไปสักพักนึงเลยนะ คุ้มไหมเนี่ยเอาจริงๆเสียทหารไปแบบเยอะมากเสียไปสองกองเลยอ่ะ โอเคเพื่อนๆ เกาะนี้นี่แดงเถือกเลยนะ กองทหารที่เราเหลืออยู่ก็แค่นี้เอง ขนาดเราสละแนวป้องกันไปเยอะแล้วนะ ด่านต่อไปผมว่าเราคงสู้ไม่ไหวอะ เอาจริงๆเลย สู้ไม่ไหวแน่ๆ ดูดิเนี่ย <laughs> เราจะมีอะไรไปสู้เขา โอเค สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าผมคิดอะไรออกได้ใหม่เดี๋ยวผมจะมาสานต่อนะ ว่าเราจะสามารถพลิกสถานการณ์มาได้ไหม แต่ผมบอกเลยว่ายาก โอเคครับ เดี๋ยว อี พี นี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะคอมเมนต์ติชมกันใต้คลิปก็ได้นะ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ